ไอ้ตรงปะปะอินน่ะอะไรอ่ะ
นิคมบางปะอินไง
ไม่ใช่ มันก็มีนวนครเหมือนกันน่ะ
บางปะอินไม่ไม่ใช่นะวนคร
ม
นิคมอุตีสาหกรรมบางปะอินเปล่า
นิคมมันมันก็ชื่อนวะเหมือนกันน่ะ แต่ไม่รู้ว่า
โรจนะว่า
นิคมอุตสาหกรรมโรจนะ
มันมีป้ายเลยว่านวะอ่ะ
มีนครนิคมอุตสาหกรรมโรจนะ
เดี๋ยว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 ก่อน
นี่นี่อยากที่หาเนี่ยไม่อยากไปดูบอลลูนมันเอาบอลลูนใหญ่ๆมาโชว์เห็นปะเหมือนกับที่
แล้วแล้วมันให้คนให้คนขึ้นไปนั่งไหม
ไม่ไม่ไม่ให้โชว์เฉยโชว์เหมือนเอามาถ่ายรูปอ่ะโอ้ยอีห่าตะปูตำเหรอ
มันก็อยู่ตรงอยุธยา
คันดาบเหรอ
มันก็อยู่ตรงปทุมมันก็อยู่ปทุมธานีนวนคร
บางปะอินมันมีเหรอนวนครบางปะอินน่ะ
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
นิคม
เป็นอย่างเงี้ยมันเอามาโชว์อย่างเงี้ย
อุตสาหกรรม